เช้านี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างนะครับที่ทางสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเขาไปสร้างเครือข่ายนักพัฒนาพื้นที่สูงนะครับ เป็นการถอดบทเรียนความสำเร็จนะฮะจากเดิมเนี่ยคือทำไร่เลื่อนลอยนะตอนนี้ไม่ทำแล้วมาทำสวนกาแฟนะครับโดยแนวทางการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงซึ่งยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถือว่าเป็นต้นแบบที่ได้รับการยอมรับในระดับประเทศและนานาชาติด้วยนะครับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงหรือสวพสเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเป็นโจทย์สำคัญเลยที่ต้องมีทั้งองค์ความรู้หลักวิชาการการมีส่วนร่วมอันนี้ก็สำคัญนะครับและการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างสมดุลก็เลยจัดเนี่ยฮะอบรมหลักสูตรนักพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนแบบโครงการหลวงรุ่นที่ 5 แล้วครับจัดขึ้นที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ที่เชียงใหม่นะครับก่อนที่กลุ่มเนี่ยฮะเขาจะลงพื้นที่ไปศึกษาดูงานจริงที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงวาวีจังหวัดเชียงรายนะครับจะได้เสริมทักษะการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างสมดุลให้กับเจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชนด้วยครับนายอดิเรกอินตะฟองคำผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงก็บอกนะครับว่าหลักสูตรเนี่ยฮะก็จะมุ่งเน้นการขยายผลความสำเร็จจากต้นแบบโครงการหลวงไปสู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่สูงทั่วประเทศหัวใจสำคัญเนี่ยคือการปรับเปลี่ยนระบบเกษตรกรรมจากเดิมนะครับเน้นพืชเชิงเดี่ยวอย่างเช่นกะหล่ำปลีข้าวโพดซึ่งส่งผลเสียต่อหน้าดินและก่อให้เกิดปัญหาหมอกควันจากการเผาป่านะครับเปลี่ยนมาเป็นการปลูกพืชเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมผู้เข้าอบรมเนี่ยก็ลงพื้นที่บ้านห้วยขี้เหล็กใหม่นะครับบ้านห้วยน้ำเย็นบ้านย่านำบ้านจู้จี้เพื่อศึกษาการปลูกกาแฟเป็นรายได้หลักในระยะยาวด้วยนะครับมีปลูกผักอินทรีย์อันนี้จะเป็นรายได้เสริมครับก็จะช่วยลดการใช้สารเคมีในพื้นที่ต้นน้ำได้ดีมากๆเลยนะครับนอกจากนี้ครับมีการฝึกใช้เครื่องมือวิเคราะห์ปัญหาเชิงลึกร่วมกับคนในชุมชนเพื่อจัดทำเป็นแผนพัฒนาพื้นที่ให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละท้องถิ่นด้วยนะครับ นี่คือการปั้นนักพัฒนามืออาชีพนี่นะฮะเขาจัดอบรมครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลไกสำคัญเลยที่จะช่วยสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคประชาชนเพื่อขับเคลื่อนให้ชุมชนบนพื้นที่สูงเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้มีรายได้ที่มั่นคงรักษาผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์สืบไปนะครับ
เราเห็นว่าปัญหาบนพื้นที่สูงเนี่ย จะเห็นได้ว่ามีปัญหาและความหลากหลาย เยอะแยะมากแล้วก็ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ไม่ว่าเรื่อง สภาพอากาศไม่ว่าเรื่องความรู้หรือว่าเรื่องนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆซึ่งจะมีความการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะเร็วมาก นะครับดังนั้นการที่เราทำงานบนพื้นที่สูงเนี่ยซึ่งมันเป็นภารกิจที่หลักๆที่เราต้องเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรที่ ให้พ้นกับความยากจนนะครับและแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูง
เป็นการพัฒนาแบบยั่งยืนนะคะในต้นแบบของโครงการหลวงด้วยค่ะ
ใช่ครับ